สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องเซียนเหนือเซียนนะครับผมกลับมารับชมเกมหมากรุกไทยกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะนำเสนอเกมของท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับอาจารย์นกกระจิบเป็นหมากฝ่ายแดงนะครับคู่ต่อสู้เป็นหมากฝ่ายขาว วันนี้ใช้ตัวหมากพลาสติกเบอร์มิวด้านะครับผม อาจารย์นกกระจิบไปเล่นที่ออนไลน์นะครับ เพลย์โอเค ดอท คอม ในเกมเร็วสามนาทีนะครับเรามาดูว่าเกมเร็วสามนาทีเกมนี้อาจารย์นกกระจิบจะมีแต้มเด็ดแต้มใดที่จะบุกโจมตีคู่ต่อสู้ให้พวกเราได้รับชมกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปรับชมพร้อมกันเลยครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นะครับขึ้นโคนคอสอง อาจารย์นกกระจิบนะครับ ตั้งรับด้วยเม็ดคอเจ็ด คู่ต่อสู้พัฒนาม้านะครับงอสอง อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาชอเจ็ด คู่ต่อสู้เปิดเบี้ยชอสี่ขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบนะครับพัฒนาม้าขึ้นมาจอเจ็ด คู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดชอสอง อาจารย์นกกระจิบนะครับเปิดเบี้ยคอห้า คู่ต่อสู้ตั้งรับด้วยเบี้ยขอสี่ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นไปเป็นม้าโยงขวา คู่ต่อสู้ปูเบี้ยคู่กลาง เบี้ยจอสี่นะครับ อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยคู่กลางเช่นเดียวกัน คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นมาเป็นม้าโยงขวาครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับพัฒนาเม็ดงอหก คู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดจอจานสาม อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนคอเจ็ดคู่ต่อสู้พัฒนาโคนชอสองครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับเปิดเบี้ยชอหกมาชอห้า ฝ่ายคู่ต่อสู้แปรขบวนขุนก่อนเลยนะครับจอสองขุนวังใน อาจารย์นกกระจิบขยายโคนขึ้นชอช้างหก คู่ต่อสู้ขยายโคนขึ้นขอไข่สาม อาจารย์นกกระจิบพัฒนาขุนขึ้นวังในครับ คู่ต่อสู้เลือกแปรขบวนด้วยโคนก้าวร้าว อาจารย์นกกระจิบตอบโต้โคนก้าวร้าวด้วยเบี้ยขอห้าไล่ขึ้นไปเลยนะครับฝ่ายคู่ต่อสู้หนี อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยริม แล้วปกติฝ่ายคู่ต่อสู้จะต้องกินฉีกเบี้ยใช่ไหมครับผม แต่ในเกมนี้นะครับฝ่ายคู่ต่อสู้ไม่กินฉีกเบี้ยครับ แต่ทิ่มสูงโจมตีเม็ด เราจะได้เห็นอีกแต้มหนึ่งนะครับว่าถ้าหากคู่ต่อสู้หมากขาวทิ่มสูงไล่เม็ด อาจารย์นกกระจิบจะเล่นอย่างไรนะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับกินฉีกเบี้ยก่อนเลยครับไล่เม็ดคู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้นะครับนำเม็ดขึ้นมากินนำเบี้ยขึ้นมากินครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับ กินทำลายเบี้ยตรงกลางเลยครับผม คู่ต่อสู้นำเบี้ยกินขึ้นมาโจมตีเม็ด อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นไปกิน ดูวิธีการเล่นไว้นะครับฝ่ายคู่ต่อสู้ได้กินเบี้ยตัวนี้นะครับ ผมชอบหมากฝ่ายแดงนะครับเพราะว่ามีเบี้ยกลางกระดานนะครับผม ตัวหมากเท่ากันอยู่นะครับ และข้อดีคือโคนของท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับลำเลียงขึ้นมา ได้เปรียบแล้วนะครับตอนนี้ ตำแหน่งโคนตัวนี้ขึ้นมาใช้งานในขณะที่โคนคู่ต่อสู้ ติดเบี้ยครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ก็เดินเบี้ยนะครับไล่เม็ด อาจารย์นกกระจิบไม่ถอยครับบุกเข้าไปเลย เข้าไปแลกเลยครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้เดินเบี้ยริมตัวนี้ครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับส่งเบี้ยขึ้นไป ฝ่ายคู่ต่อสู้ยันเบี้ยขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่ยอแปดนะครับมากดดัน มาที่ฉอแปดครับ ความพร้อมนะครับผมให้หมาก ของท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับ ตำแหน่งการยืนสูงกว่านะครับมีเบี้ยสูงสะกดทับ เบี้ยคุมตรงกลางแล้วก็มีตำแหน่งโคนนะครับ เรือพร้อมนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้กินเบี้ยกลางกระดานครับไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยขึ้นไปกิน คู่ต่อสู้นำเรือออกคลองครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรืออีกลำครับไปกดต่อขุน แต้มกดต่อขุนนี้เดือดร้อนหมากขาวเลยนะครับ แล้วหมากขาวนะครับนำเรือมากดบ้าง อยู่ตากดอดขนมหวานนะครับอาจารย์นกกระจิบหลบขุนทันที จังหวะนี้คู่ต่อสู้นะครับควรที่จะรีบหลบขุนจากตากด แล้วคู่ต่อสู้ก็ประมาทครับ เดินเรือนะครับกะว่าจะมาผูกเม็ด ที่ไหนได้ถูกอาจารย์นกกระจิบโจมตีทันทีครับด้วยการ กินแลก โคนขึ้นมากิน แล้วก็บุกโจมตีแต้มนี้ครับ ถ้าโคนขึ้นมากินถูกม้านะครับเปิดรุกแล้วก็กินเรือ แสบไหมครับแต้มนี้ ถือว่ารุนแรงเลยนะครับ แล้วฝ่ายคู่ต่อสู้ไม่ยอมไม่อยากเสียเรือนะครับ จึงถอยเรือไป ถูกแต้มนี้ครับ ม้าทะยานฟ้า เข้าไปจี้โคนตัวนี้นะครับ ตรงนี้คู่ต่อสู้เสียโคนฟรีนะครับผมแก้ลำบากแล้วนะครับแล้วในเกมนะครับถอยม้าไป อาจารย์นกกระจิบก็กินรุกเรียบๆครับ ถ้าม้าขึ้นมากินก็ถูกเรือไปกินรุกแล้วก็กินโคนฟรี และด้วยแต้มนี้คู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปนะครับผมนี่คือ เกมที่ท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับได้ไปเล่นในเกมเร็วสามนาทีนะครับผม ผมคิดว่าคู่ต่อสู้พลาดนะครับ เล่นโคนก้าวร้าวถูกตีโต้โคนก้าวร้าว แล้วไม่ยอมกินฉีกเบี้ย ปกตินะครับจะต้องกินฉีกเบี้ยที่คอห้านะครับแต่ไม่ยอมกินฉีกเบี้ยไปทิ่มสูงกลางกระดานคือกะว่าจะเล่นแปลกๆนะครับ กะว่าจะได้เบี้ยสูงตัวนี้หน้าโคน แต่ คู่ต่อสู้ไม่รู้ว่าเล่นกับสุดยอดเซียนแชมป์ประเทศไทยอยู่นะครับ อาจารย์นกกระจิบก็เขียนเรื่องนี้ไว้ในกลยุทธ์สุดยอดเซียนเล่มสองไว้นะครับผม หวังว่าพี่ๆน้องๆหลายท่านคงจะได้ ศึกษา นะครับกลยุทธ์สุดยอดเซียนเล่มสองของท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับคือเล่มนี้นะครับผม ขออนุญาตวางให้ดูนะครับ เล่มปกแข็งนะครับกับปกอ่อนนะครับเล่มนี้เขียนในเรื่อง รูปหมากม้าโยงขวาไว้นะครับ เขียนละเอียดมากนะครับผม